ค้างครับ ใครเข้ามามั่งเนี่ย มากกี้ พี่สรวีสวัสดีครับ พี่นวลจันทร์สวัสดีครับ ขอโทษทีนะทุกคน ข้อความค้างครับ RN Family สวัสดีครับ Thank you very much นะครับ พิธนาสวัสดีครับ พี่ตุ๊กสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ตุ๊กนะครับเปสวัสดีพี่ตุ๊กนะครับ I love you chef ขอบคุณมากๆครับพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กมาผมจะจบไลฟ์แล้วเนี่ย เมื่อกี้จะจบแล้วนะดีนะลูกค้าไม่งั้นพี่ตุ๊ก ไม่ทันแน่ อันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มมา โอเคนะครับ ล่ำลา พี่ตู้ขอบคุณมากๆครับเก่งจังเลยขอบคุณมากๆครับ แล้วก็เปนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็พี่กุ้งครับแล้วก็ตุ๊ก ไข่กับมักกี้นะครับแล้วก็ตาด้วยนะครับทุกๆคนนะครับเปด้วยนะครับขอบพระคุณทุกๆคนนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยอย่าลืมบัตรคิว บัตรคิวอะไรลมบนเยอะมาก อุ้ย
ไก่ครึ่งตัวมีไหม
ไก่ครึ่งตัวมีอยู่
เป็นไหมครึ่งตัว
เปลี่ยนเป็นครึ่งตัวไก่ เชฟสุดหล่อ I love you ลมบนเยอะนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยขอบคุณลมบนด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่มา support ให้กำลังใจนะครับฮาดีฮาดี ใช่ใช่ใช่ อย่าลืมบัตรคิวคืออะไรบัตรคิวอธิบายคำว่าบัตรคิว บัตรคิวคืออะไร โอเคนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายยกไม้ยกมือเปไปแล้วครับขอบคุณเปมากๆอยู่มาตั้งนานเชฟยิ้มให้ตัวบอก ยิ้มแล้วครับยิ้มแล้ว อย่ายิ้มมากกว่านี้เดี๋ยวไม่เป็นธรรมชาติ โอเคนะบ๊ายบายขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่เป็นหนึ่งขอบคุณมากๆไปแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณมากกี้นะครับขอบคุณมากๆเลยหลงเสน่ห์เชฟขอบคุณมากๆครับพี่นิสาขอบคุณมากครับไปแล้วครับอ๋อเรียกพี่เจฟขอบคุณมาก บัตรคิว ไปแล้วครับไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย